สบายดี LT Vision คนแห่สาธุ หนุ่มลาวสิ้นใจ บริจาคดวงตาช่วยสองคนไทย คนแห่สาธุหนุ่มสปป.ลาวสิ้นใจครับ ได้บริจาคดวงตาช่วยสองคนไทยได้มองเห็นอีกครั้ง หลังเสียชีวิตจากเลือดออกในกระเพาะอาหาร ญาติตัดพ้อครับว่าเงินไม่พอรักษาวอนคนใจบุญช่วย ที่อาคารนิติเวชโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ นายแพทย์นิติเหตานุรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมอบใบประกาศเกียรติคุณ และพวงหรีดเคารพศพศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย ให้แก่นายจ่อย ก้างตาลี อายุ หกสิบ ปี ที่เสียชีวิตเนื่องจากเลือดออกในกระเพาะอาหาร โดยญาติได้บริจาคกระจกตาทั้งสองข้าง เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาทางสายตาในการมองเห็นได้ถึงสองคนเลยครับโดยมีนางรสสุคน พุทธิพงศ์พิรดา ภรรยาและนายเทวัน ฤทธิศักดิ์ ลูกชายเป็นตัวแทนรับมอบครับ โดยนางชมัยพรศรีทองพยาบาลวิชาชีพหัวหน้าศูนย์บริจาคอวัยวะโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ เปิดเผยครับว่าคนไข้ถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลหนองไผ่ โดยอาการเลือดออกในกระเพาะอาหาร มีสภาวะเสียเลือดมาก แพทย์จึงได้ทำการรักษาอย่างเต็มที่ แต่คนไข้ไม่มีอาการตอบสนอง ญาติไม่ประสงค์ที่จะให้ปั๊มหัวใจจึงเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งทีมของศูนย์บริจาคอวัยวะก็ได้เข้าไปพูดคุยถึงโครงการบริจาคอวัยวะเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งภรรยาและลูกชายก็ยินดีจะบริจาคอวัยวะทุกส่วนของผู้เสียชีวิตให้ แต่สามารถบริจาคได้เพียงกระจกตาสองข้างเท่านั้น และสามารถนำไปช่วยเหลือผู้มีปัญหาทางสายตาที่มองไม่เห็น ให้สามารถกลับมามองได้ถึงสองรายครับนางสาวรสสุคนพุทธิพงศ์พิรดา อายุ ห้าสิบสี่ ปีเปิดเผยครับ ว่านายจ่อยเป็นชาวสปป.ลาว มาประกอบอาชีพรับจ้างหักข้าวโพด ตั้งแต่อายุประมาณ สามสิบ ปี และได้อยู่กินฉันสามีภรรยากับตนมาจนถึงปัจจุบัน มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน และที่ผ่านมานายจ่อยไม่เคยกลับไปบ้านหรือติดต่อกับญาติที่สปป.ลาวมาก่อนเลย และยังคงทำงานรับจ้างอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ก่อนหน้านั้นครับนายจ่อยมีสุขภาพแข็งแรง แต่มาช่วงสองเดือนหลังนี้จะมีอาการเจ็บป่วยบ้าง กระทั่งล่าสุดครับมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง จึงได้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลหนองไผ่ แต่อาการค่อนข้างหนัก จึงได้ส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ซึ่งแพทย์ก็ได้ดูแลอย่างเต็มที่ครับ แต่นายจ่อยก็ได้จากไปในที่สุด และพยาบาลก็ได้มาแจ้งโครงการบริจาคอวัยวะ ซึ่งตนและลูกก็เห็นว่าอวัยวะของสามีไม่สามารถใช้งานได้แล้ว หากนำไปช่วยเหลือผู้อื่นก็จะยินดีครับ และก็จะได้เป็นการนำบุญให้กับผู้ตายเป็นครั้งสุดท้าย นางรสสุคนได้เปิดเผยต่อครับว่าเนื่องจากสามีเป็นชาวลาวจึงไม่มีสิทธิ์เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลใดๆจึงต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดแต่ทางโรงพยาบาลก็ได้อนุเคราะห์ลดหย่อนแล้วส่วนหนึ่งครับแต่ก็ยังคงต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกประมาณ สองหมื่น กว่าบาทซึ่งโรงพยาบาลก็ได้ผ่อนผันโดยการให้ผ่อนชำระเดือนละห้าร้อยบาทจนกว่าจะหมดตนก็พยายามหานำมาชำระให้ได้ครับก็ขอร่วมสาธุอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับและขอให้ครอบครัวที่ยังเหลืออยู่สามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี